ยัตสานุภาวโตยักขาเนวะทัดเสนติพิงสนังยำหิเจวานุยุทธะชันโตรัตตินะเทวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจจปาบางะกินจิปริตตะตันตัมภานามะเห ยัตสานุภาวะโตยักขาเนวะทัดเสนติพิงสนังยำหิเจวานุยุทธะชันโตรัตตินะเทวะมะัตันทิโตสุขังสุปติสุตโตจจปาบางะกินจิปริตตะตันตัมพานามะเห ยักษานุภาวโตยักขาเน